สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้น้องมิตรมาบ้านหลังสีเขียวอีกแล้วป้าลุง มาบ้านโนนสูง ได้ขนมมาฝากป้าเพิ่นป้าลุงเอ้ย มีไผอยู่เนาะ บ่าวขวัญ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
แม่น้องเท็น
สบายดีป้าลุง
เป็นหลานชาย
เอาขนมมาฝาก
เอาเลาะเบิดมื้อเลยมื้อนี้หลานชาย
เบิดมื้อ
โอ้ย ฝนก็มาทุกคน
มากับสายฝนบ่
แม่น
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ต้า
แม่ต้าเพิ่นบ่ได้มา
ลูกชายมาแทน
ลูกชายมาแทน
งานเข้าหลาย
งานเข้าหลายว่าซั่น เพิ่นว่าอันเอาไปส่งให้ลูกไผ่นำเพิ่นว่า
เอ้า
ยังสิไปส่งให้ลูกไผ่เพิ่นอยู่
โอ้ แขก ฝนตกกะแข่งน้ำแกงกะรอลูกไผ่เนาะ
แม่น
ทำคะแนนขนาดแล้ว
ทำคะแนน
เด้อ
เดี๋ยวบ่หมู่ขาบบ่ฮู้โต แม่น้องเท็นเพิ่นว่า
กำลังอยู่เนาะเว้ยเนาะ
กำลังอยู่ว่าซั่น
กำลังส่องอยู่เด้อแม่ต้าเด้อ
ฝนกะตกป้าลุงเอ้ย
น้องเยี่ยมแม่ก็ตามใจอาอยู่ได๋ อย่าเด้อ
ทำคะแนนไปก่อน
เขาเฮียนมื้อนั้นมื้อนั้นเลย
แม่น ฮัก
รอบ่มี
ฮักมื้อนี้นาน มีคนมาลงชื่อเข้าโรงเรียนแล้วว่าซั่น ฮักมื้อนี้หากบ่ได้ไป
วันลูกหลานเฮากำลังสิมาเฮ้ย เตรียมไว้เด้อเฮ้ยเด้อ
บ่เป็นหยังบ่
บ่าวโมเราเรียนจบแล้วเนาะ
แม่น
อย่าบอกเอ้ย บอกเอ้ยลูกนะ
เฮ็ดแต่ข้าวต้มบ่ปะ
อันนี้ไว้ห่อข้าวนี่
โอ้ย
ไปห่อข้าวเด้
ใส่ห่อข้าว อ๋อ หมากกระบก
หมากกระบกกับหมากอันนี้ หมากพร้าว
หมากพร้าว โอ้ย มากับฝนมานำปะลุงเอ้ย
ที่ได้เลย เอาผ่าให้มันได้เก้าเพียงได้นี่
<laughs>
เขาจ่อยก็จัดไปเลยขวัญ
อัน มื้อนี้บ่าวขวัญไปนี่เห็นข่าว ได้ข่าวดีมื้อนี้ หากบ่เว้าสู่เมียฟังดอกว่าซั่น
ปุ้ยปุ้ยมวยได้ใช่ไหม
<laughs> เมียบ่ไปนำเด้ ก็เลยอัน เมียบ่ไปนำ
ไป
บ่มีหยัง
ระวังโชค ได้ยินแต่ว่าขี่รถตามผู้สาว
น่า ฝนก็ตกปะลุงเอ้ย
ตามผู้สาว ธรรมดานี่พ่อลูกกัน อยากเป็นพ่อลูกดกเฮ้ยนะ บ่มีมาให้
ฝนตกปะลุงเอ้ย โอ้ เคยหล่าเพิ่นก็เอาผูกงัวอยู่ปะลุง ฝนตกฝอยๆมาว่ายังสิไปนาน้องเยี่ยมอยู่ปะลุงเอ้ย หากฝนตกมาก่อน โอ้
อันนี้เอาบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเฮาน่ะสิซื้อขนมพากันมากิน
ว้า
ขัดถึกเลขดอกบ่
<laughs> ระวังเด้อมื้อแลงระวังหูแดงเด้อมื้อแลง
ลองไปควรเด้อ
<laughs>
ตอนแรกก็สู้กันแรงเนาะ
ไปกับคู่ซีบ่บ่แม่นซ้ำเหมาะ ตาห้อง
โอ้เหมือนเด้
มาเฮียนมีแต่ว่าเมื่อย
มา <laughs> มาเฮือนมีแต่ว่าเมื่อย
แสดงว่าข่อยเมื่อยเฮ้ย
<laughs>
การ
ว่าต้าเป็นแผนแผนล่ำลือ
สุดท้ายบ่าวขวัญก็สิลองอีก
เพิ่นให้คืนเพิ่นว่าให้ก่อน
ให้ก่อน
บ่าวขวัญก็อย่าไปเฮ็ดแบบแล้วบ่าวขวัญเลยย่านนั้น
ผู้สาวนอนหน้าบ่ฮู้อะไรนี่ แล้วเขาเข้าบ้านบ่จ้า
ผู้สาวนะ จังว่า
ยังไปเจอแต่บ่เฒ่าก็บ่เฒ่าเด้อ
<laughs>
แล้วบ่ทำหมด
เดี๋ยวเดียว
นอน
ค่ำเลย
เอาโหลดอีแดงเมื่อเด้อ
อืม
มือไม่อยู่เป็นหมู่ผู้สาวเฮ้ยเอ้ย
<laughs>
มือยาสิเมื่อ ใส่เอ้ยอาสิเมื่อใส่อันใส่บาตรเธอมาอยู่เป็น
บาทเฮากับบางทีเฮา
นั่นบ่
บางคนอาจจะได้ลงบางทีพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น
บ่ได้ลง
แต่มันคนหลายมันอับ
<laughs>
ติดโควิดพี่น้องเอ้ย
โอ้สิช่วยผู้เดียวเด้อจ้ะควันยาได้
หลัก หลักไปผู้เดียว
หลักไปผู้เดียวมื้อนี้ก็เมียปล่อยโอกาสไปมื้อนี้ มื้ออื่นนะจัก
นะคะต้องทำบุญก่อนทำไร นี้นะคะ อย่าสิบอก
คนมันหลาย
คนมันหลาย
มันหมดก่อนนะสนะเซอร์ สิออกกระบอกวันแต่หันก้นบาทนะหลอกไปหลอกมาอยู่เว้ยกูบ่รูปหล่อเลยว่ะ
เห็นขนมหลายบ่ได้เด้เนาะ ขนมหลาย
เพ้อๆในใจนั่นอยากอาศัยอันหนึ่งน่ะจับขึ้นมาสองอันเนาะ
<laughs>
อย่าให้บาปกินหัวเด้อ
ว่าหยอกสินะ
เอาหยอกก็ซื่อแหละไปเลย
เป็นซีบาทเราเถอะซีบาทบ่ค่อยมีหรอกมื้อนี้
บ่กล้าลงเพราะมันคนหลาย ก็ลงไป
<laughs> ลงไป
แเฮาน่ะบ่ย้านนะคนร้ายนะย้านแต่บ่ได้บุญมื้ออื่นนะ
ม่น <laughs> แม่น
มื้อเอ้ยแข่งมื้ออื่นนะน้ำแกงกันมันร้อยเลย
ปาโตเอาบุญ
เอาบุญ
ปีหนึงฉันก็ตกก็อ่ะมันสิ
<laughs> สิได้แข่ง
เอาใส่โทรโข่ง
ไปนั่งใช่ไหมเนาะอีก็นั่งกับบ่ไหวเด้อสุก่อนยังมานั่งอยู่ลุ่ม
แต่ว่าบ้านน้องแต่น่ะ
มันเปียกฝนตกนั่นนี่ก็เปื้อน
บ้านน้องแต่น่ะมื้องวดที่แล้วน่ะฝนตกแฮงฝนตกไอ้ตอนตักบาตร
บ่
เป็นบ้านเฮาว่าบ้าน อ้าวบ่เป็นแต่บ้านเฮานะบอกก็เป็นกันแล้วเนาะ
แม่นครับฝนตกนะเป็นนำกันเบิด
นะบอกก็เป็นกันแหละ
ขนาดตอนนี้ก็ยังฝนตกเลยตอนนี้
สิไปหาผู้สาวบ่เปียกก่อนละบาด
แม่น ป้าลุงเอ้ย ฝนตกซ้ำว่าสิไปนาน้องเยี่ยม เพราะว่าฝนตกป้าลุง ก็เลยมาเฮือนป้าลุงเอ้ย ไปฮอดแต่บ้านโนนสูง ฮอดบ้านหลังสีเขียวป้าลุง กำลังว่าออกมาแต่บ้านหลังสีเขียวว่าสิไปนาน้องมอด เพราะว่าฝนตก น้องมิตรก็เลยกลับมาบ้านเลยป้าลุง พอไปนาน้องมอดน้องเยี่ยมบ่ได้ ฝนตกและน้ำห้วยหลายป้าลุง น้ำฮ่องหลาย น้ำห้วยหลาย แล้วข้ามบ่ได้ แล้วก็กลับมาป้าลุงเอ้ย กลับมาบ้าน กลับมาเฮือนคือเก่าป้าลุงเอ้ย ฝนตก โอ้ ฝนตกแฮงป้าลุง ทางหน้าน่ะสิเป็นห้องน้ำน้องมิตรป้าลุงเอ้ย บ่ได้เฮ็ดใกล้เฮือนซ้ำป้าลุง ทางไปห้องน้ำก็สิฮกแน่ป้าลุงเอ้ย หญ้า ปลูกหญ้า อันนี้เป็นสวนหญ้าของน้องมิตรป้าลุง ว่าสิไปหาน้องเยี่ยม ว่าสิเอาขนมไปฝากเพิ่น แล้วผัดฝนตก น้องมิตรก็กลับมาเลย ออกมาวิดอันบ้านหลังสีเขียวแล้ว เพราะว่าฝนตกมา คันน้องมิตรไปก็แข่งฝนไปผัด บัดกลับมานี่สิกลับมาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย สิแข่งฝนกลับมาก็ยากอีกป้าลุง สิกลับมาบ่ได้ เพราะว่าน้ำห้วยสิหลายป้าลุงเอ้ย สิข้ามห้วยบ่ได้ น้องมิตรก็เลยบ่ได้ไปป้าลุงเอ้ย ก็เลยได้กลับมาเฮือนคือเก่า ลูกสะใภ้แม่ต้าบ่ได้กินขนมซ้ำป้าลุงเอ้ย บุญปากบ่มีซ้ำว่าซั่น ฝนตกลาดก่อน ไปฮอดนะแม่น้องเทนป้าลุง ไปฮอดแต่ป้าเทนเพิ่น แม่น้องเทนเพิ่น ฮอดบ้านหลังสีเขียว แล้วก็กลับมาเลย ฝนตก ตอนน้องมิตรนั่งเล่นกับฝนก็บ่ได้ตกดอกป้าลุง น้องมิตรพักแล้ว พักกล้องแล้วก็นั่งเล่น ฝนเซาตก แล้วก็น้องมิตรออกมา เพราะว่าฝนตก น้องมิตรก็มาเลยป้าลุงเอ้ย ออกมาวิดเฮือนหลังสีเขียว เพราะว่าฝนตกฮำ ว้าย เบิ่งแน่ป้าลุง ฝนน่ะ จนสิบ่เห็นทีบเลยพู้น โพดโพ ไปทางเฮือนเฮาป้าลุง ฝนตกหนักป้าลุงเอ้ยพู้น เบิ่งแน่ ป๊าด ตัวน้ำ ฝนตกหนัก ฝนตกแฮงอีหลีป้าลุงเอ้ย ฮอดบุญนั่น ห่อข้าวอันสาก เพราะว่าอันฝนตกป้าลุงเอ้ย ฝนตกก็ตกแฮงเลย น้องมิตรจนไปนาน้องเยี่ยม บ่กล้าไปนาน้องเยี่ยม คันไปก็กลับมาบ่ได้ น้ำห้วย อันนี้สิเป็นขนมป้าลุง ขนมของน้องมิตรหั่นแหละป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมบ่มีบุญปากซ้ำป้าลุง ฝนตกฮำก่อน ฝนตกลัดทาง ลัดทางน้องมิตรซ้ำ น้องมิตรก็บ่ได้ไปหาน้องเยี่ยมอีกป้าลุงเอ้ย ป๊าด ตัวฝนตกหั่นนะ น้ำในหลังคาเฮือนไหลลงมาป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ ต้องขอโทษหลายๆ ป้าลุงเอ้ย น้องมิตรบ่ได้ไปหาน้องเยี่ยมซ้ำ ฝนตกฮำก่อน เดิ่นน้องมิตรก็สิฮกแน่ป้าลุงเอ้ย เพราะว่าบ่ได้เก็บกวาด ตอนนี้ก็ฝนตกป้าลุงเอ้ย ฟ้าก็บ่ได้ฮ้องดอก แต่ว่าฝนตก มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนะป้าลุง สบายดี